ฮายสบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เวิร์สุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยว่าเบิ่ง
ตาหน่อย
มื้อนี้เฮามาอยู่ที่เฮือนอ้ายบิ๊กไงเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สามสิบเอ็ดเรียกว่าปีใหม่แล้วทุกคน มื้อนี้เฮามาอยู่ที่เฮือนไอ้บิ๊กเนาะพี่น้องมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน กับบ่าวคำศรีคือเก่า เพิ่นคั่วอยู่เนาะพี่น้อง เฮ็ดเมนูปิ้งแบ่ บ่อยากเข้าใกล้บ่ได้อยากมันติดเหลือง สิมีเจ๊ขาวเจ๊รอนเนี่ยเนาะพี่น้องตอนนี้เจ๊ขาวเจ๊รอนแล้วก็สลิงเพิ่นออกไปซื้อ ของกินไปซื้อผักซื้อหยังเนี่ยพี่น้องแต่ว่า คำศรีกับสาวน้อยเพิ่นเอาแบ่มาตัวนี้ก็สิ ปิ้งอ่าเฮ็ดแจ่วผักบัวผักเทียมเนาะพี่น้อง แล้วก็ปิ้งข่าเขาสิเฮ็ด อ่าแจ่วเพี้ย กินกับปิ้งแบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งบอนไอ้บิ๊กเราเฮ็ด เป็นเขาเอิ้นแบบแคมปิ้งเนาะพี่น้องไปบรรดาพาน้อยไปนะ ไปพาน้อยไปเบิ่งอันนั้นเนี่ย
มึงอ่ะ
ไปเบิ่งพ่อบิ๊กแต่ว่าเขาเฮ็ดนั่นน่ะแคมปิ้งหันไป ไปพาไปแน่ขี่รถมา
ไปกินแล้วก็
โอเคไปไปสิทา ให้บรรดานำทาง ไป บายดีนะจี้
ไปดิ
โอเคไป ไป เบื้องนี่จะเป็นบอลเฮาสินั่งดินเนาะพี่น้องเด้อว่านั่งเขาลาวโย คักแท้ ปอดคือห่านนั่นน่ะเนาะ <laughs> คือห่านผู้สาวนี่เนาะ <laughs> แล้วก็สิอ่าล่างไฟอยู่กองอยู่กลางเนาะพี่น้อง มันน่าว่าเบิ่งนี่ ต้อนรับเขาลาว บรรยากาศ ลมหนาวมาแล้วพี่น้อง <laughs>
ได้แล้วเลย
ไปไปดิ ไป เจ๊ขาวกับท่านมาสับ
ไปบังแม่ก่อน
ฮะ
ไปบังแม่ก่อน
อยู่ไส
หันหัน
เนื่องในโอกาส อ่าเขาลาวด้วยว่าสิ้นปีเนาะพี่น้อง อย่างน้อยก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อจงมีสุขภาพ เข้มแข็งแข็งแรงประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเด้อเบิร์ดสุขุสุขคนสุขภาพแข็งแรงดำด้วยดำรวยเด้อเบิร์ดสุขุสุขคนที่เบิ่งคลิปนี้
บ่หน่อยเอาไปไปบ่ได้บ่ตังค์เหรอ
มาบังแม่หน่อย
สวยกันเนาะพี่น้องโดย เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเนาะพี่น้อง หาเจ๊ขาวมาสบายดีนิตี้นิตาก็มาเลย
สบายดีสบายใจนะคะ
เฮาสิมาขาวลาวน้ำกันเนาะพี่น้องวันนี้เอ้ย
ขอจ้า
หูขี่นี่
หน่อยครับ ไปยังก็
เจ๊หลอดสบายดี
ย่อแขน
บ่ได้เห็นกันห่วย
ซอยเน่
ก่อนสองทิศเนาะ ทิศปลาย
มือได้โตเขาเห็น
ข่อยเมื่อข่อยเมื่อวันที่สิบแปด
ฝึกเอาไว้
สิบเจ็ดเราเห็นกัน
ทำซี
แต่จะโดนแล้วสมัย แต่เฮิงเดี๋ยว ใส่สาวลิงเลยเย้ สบายดีสาวลิง
เนาะอยาก
นางเอกมาค่ะ
งามขนาดเนาะ
ได้บ่สี
คนอีหยังกินเป็นงามแต่เออเออเอามาขายหยอง
เจ้ามาเมาแล้วบ่
ซุ่มแซว ยังบ่ทันได้กินยัง
ว่าท่านได้กินดิกินแตะว่าบุเนี่ย
บ่ กินกิน
มีแต่เบียร์เบียร์ไม่แลให้กำลังสิได้กิน
ไอ้รอนกินน้ำกันเด้อ นั่นแหละ
ก่อน
เดี๋ยวซุ่มแซวพี่น้องเอ้ยกำลังได้มาเฮือเจรอนมื้อนี้
งามงามมื้อนี้
เจ๊ขาวก็มา
ได้อยู่ได้อยู่สมัง
ใส่
กระจอย
โอ้
จอยอื้อซะมาจอย
เออ
งามเนาะแฟน
แท้
เนาะ
โตนี่เนาะไปได้มาแต่โต
จับเกา จอย
มาโตได้มาแต่ใส่หนีไปหามาใส่
สูบยาบามาก
หามาแต่ใจ
ได้แฟนงามเนาะคนหนาที่ลิงอยู่พอได้คน
ใช้เจเรือนดิ
เพิ่น
งามสุด
เมาเพิ่นไปอวยพรเพิ่นไปอวยพรหัวหน้าตั้งแต่เช้า
แต่เดี๋ยวนาย
ตอนนี้บ่ทันแล้วสับ
ๆหายกันเล่นหนึ่งให้อุ้มเล่นเกาหลีเกาหลี
ว่านั้นนางว่านะ
เจ๊ขาวรอนะมื้อนี้เนาะ
โต๊ะป่า
เพิ่นมีแฟนเน้นหน่อย
ม่วนเนอะ
บ่
เพิ่นสิเปิดโตแฟนเพิ่นจักหน่อยแฟน
มื้อนี้
โตแฟนมือนี้เดินรอติดตาม
เพิ่นมา
โอ้เจ๊ขาวงามเจ๊ขาวงามบ่ลูก
นะ ที่เขางามอยู่วะ
ใช้หน่อยกินหน่อยดิมาซิมหน่อยดิมาปอดหน่อยดิ
บ้าไปเบิ่งอันนั้นในหนึ่งเขาจะมาจะไปเบิ่งคนกลางอยู่ทางหลังบ้าน
บอดหน่อยนะ
ไม่ได้
เนาะ
มันด่าคือถอดหน่อยอยู่บ่
กวนอีกอยู่ ไอ้ก่อนได้จะมาไปย่ออันนั้นลงกระเป๋าโต
อืมแข็งเนาะ
คัดเป๋าเป๋าโตบนย่อกันไปย่อกับ
เป็นบอก
นี่แหละพี่น้อง
สมองก็ได้
ซุ่มเซลเมียโพงคือกาวกับทีมงานเนาะ
ย่ออันนั้นใน
มาใกล้เลย
เจ้าหน่อยเขาสิ
จะไปเบิ่งเนาะ
เฮ็ดอีหยังก็กินเจ๊ขาวเฮ็ดสินสินดาดบ่
มืดในหนึ่ง แม่แม่แม่ เอาไปหนาเอาให้ในหนึ่งเพราะว่าเอาไปให้
ขาเลย
อีหยังอันนี้เขาเอ่ย เอ๊ะ เขาขี่กระตือ
แม่ขี่กระตือเลย
เดี๋ยวเขาสิตำแจวก่อนเนาะพี่น้อง ตัวนี้เขากับปีกเดียวแล้วเฮ้อเออใส่จังสียังงาม ไอ้ซีเอานั่นมาเลยเนี่ย
ลองแปลก
เอาโคกมาแน่ ตำแจว
ไอซีนะ
เว้นนานอ้าว
เดี๋ยวมา
เอาอย่าง
มาหน้าแนวตองนะ
เดี๋ยวเขาสิเฮ็ดแจวก่อนเนาะพี่น้อง กินฮัมเบะวะ ใส่ซีโซเบิ่ง
โอ้ย ของแท้เลย ฮัมแบ้ฮัมแบ้
โอ้
ตัวนี้เลยงาน
งาด สยานเนาะว้าว
วัดโต เป็น
ให้เบาน้อยนี่ดิ
ยังมีตัง
แจวบ่อยากเผ็ดบ่
ถ้าเปิดเสียงกันเลย
มามาพี่น้องมา
แซ่บรอดมื้อนี้
ไอ้ทองมึง ของแท้เลยนี่
ตัวนี้ก็สิเป็นผักกินกับปิ้งตัวนี้สิกินซินหลานน้ำเนาะพี่น้องซินหลาน เต้าหู้ไข่ไก่
ตายใช่ได้บุญอยู่นะ
อู้พี่แล้วเขาอยากกินตัวพี่ พี่ใส่นี่ ปิ้งใส่เจียวอันนั้น
เอือบแม่ อันนี้ก็เบื่อปี
ฮานอย
โอ้ยสวยค่ะฮะ
ไม่ เอือบปีนะเป็นเอือบคือจะเอือบตอนนั้น
ไอซีขี้คุย
เอือบที่บ้านเจ้า แกระบายเลย
เออนะไอซีอะไรอวบ
ฮะ
อวบอวบ
เยอะสมันแต่งหนางามแท้ศพอมชมพูเนาะอ้าวเต้นโซ่หน่อยหนึ่ง
อ่ายังก่อน Don't you worry, let them
เสียงครับ
Don't you worry,
เขาเบิ่งเขาเบิ่งคลิปตัวจะเต้นให้จะเต้นงามงาม
you worry,
แต่ว่าเพลงมันสั่นโพดเนาะนิตาเนาะ อ่าขอบใจขอบใจ
อ่ะ
โอ้เราใส่สุดขาดไว้วันนี้ หนาวแล้วพี่น้องเอ้ย
กินอะไรเนี่ย
ไอ้ซี จะคือแปลกแต่มึงจะคือบ่หนาว เฮ้ยเดือเพิ่นอยู่บ่ได้ได
เออนะไอซี
เออ ข่อยหนาวเด้อข่อย
หนาวคือบ่ใส่เสื้อ ปกติจะอยู่ปากซองกิน ก็ดี
เฮ็ดดาบโปก
เนี่ย
แต่อย่านะสาว
น้ำพันเอือบหน้านี่กะ
นี
ชิ้นค่อยสุกสัก่
ทุกคนตอนนี้เราก็เริ่มแล้ว
เอาพวกมาให้ในบาโตบา
สบายดีเดือน
สบายดี
เจ๊เดือนมีเพิ่นสวยเพิ่นงามได้ในนี้
สาวสูตรเด้
มาเด้อพี่น้อง
สาวโสด และงาม
กินสีดาดแบบนั่งยองๆกิน
ดึกๆกันนะที่มีไลฟ์สดแล้วเหมือน
ไม่สดบ่ แซ่บบ่เจ๊ดอน
แม่น
ฉันชอบมากเลย
แซ่บ เจียวแซ่บแซ่บ
มันสุก
แอน
อีฉันชอบมาก
เนี่ย
เนี่ย
มันสุกอ่ะ
เอื้อย
โอ้ย
เอาอันนั้นเอาหยัง
ลงแต่โดนแล้ว
งานใช่บ่
จ้า
ไม่ถูกใช่ไม่ถูก
อ่าอันนี้หาเองด้วยเครื่องมือ
เออ ได้อยู่ได้อยู่
อืมแซ่บเด้อ
เออคือจะว่าใครเด้บ่โลภปานใด
เดี๋ยวเผาถ่วงก็ร้อน
ฮัลโหลพี่น้องกินน้ำกันบ่
ร้อนมาเผาถ่วง
เจียวเจ้าบ่นี่
อืมนี่ดิข่อยใส่ในนี่
กันเนาะ กินน้ำกันเนาะ เจียวกัวแซ่บ เย็นคือกันเนาะอยู่พี่เนาะ
บ่ได้ไปใช้เนาะพี่น้อง
ไปเอา ยางญี่ปุ่นเด้อ
อืม
คือเกาทีมงานเฮา
เอ้ยบ่ฮู้ ไปลองไปเบิ่งถ้ามันมีก็เอาหรอก
อืม เขาก็บรรยากาศแบบว่า
อันนั่งข้างประตูก็ได้นั่งข้าง
หนาวๆลมๆสิ
นั่งญี่ปุ่นก็ได้ปะ
กินสี
เขากินสินดาด
มันจะ
ดาแซ่บ
แมน
อากาศแบบ
นี่ปะนั่งอยู่นี่ก็ได้
อากาศดี
นั่งนี่ก็ได้
ได้อยู่ได้อยู่
แชทหาพ่อหาแม่ส่วนละมาอยู่
เพิ่นว่าจังได
แล้วมาบ่
บ่มา
สิมาบ่
อยู่หันแฮงสิหนาวเนาะเพิ่นเนาะซองเฒ่าเพิ่นอยู่ค่ะ โอ้ขอว่าเออดอนเพิ่นไปยังแคมปิ้งหันเป็นตาหนาวแฮงอะดีจะเป็นหมอก
หนาวหนาวดีเหรอ
ไปดอนจังได้
อยู่รักหยัง
ไปอาบจนไข่
เดือน
อืมอยู่ไสหั่นเอื้อ
พี่น้องน้องอย่าเถอะ
โอ้
ไปอาบจนไข่ขอไข่เลย
แบบ <laughs> มันหนาวแฮง
หนาวตอนมา
อืม อืม
เอาไปให้นะ
สนใจ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินน้ำกันเด้อจ้า สนองปีใหม่เฮือนอ้ายแบกือเฮือนเจดอน
ปีนี้อัน คนมาบ่หลายปานใด
อืมเพราะว่าอดิตะก็เมื่อบานเลย
อืม
ปัดอัน
ถ้าฟังเบิ่งเด็กๆไอ้เพิงไอ้เพิงว่าสิเข้ามา
แม่นเสี่ยวเพิ่นแชตใส่อยู่ แม่เพิ่น
อู้จะไม่เจือกอีหยัง
พี่กายเนี่ยไปเข้าลาวอยู่บ้านเบาซุก
อืม
อย่าเพิ่นเครียดแน่
ปีกายคนหลายหลาย
การมวนแห้ง
ม่วนม่วนเต้น
อือนะ
เนาะ
ขนาดเจ้าหลัด
นั่นแหละเนาะ
เมาเต้น เราจะบ่ตื่นไว้
จะหน่อยบ่มา
ข่อยไปบ้านเบาซุกคนตีมื้อนั้น
บ่มวนเลยจะหน่อยบ่มา
ปีหนึ่งเด้เด้สาวน้อยเนาะคบกันเนาะ
แม่น
เนี่ย
ปีปลาย
สะลองอีกแล้วเด้
อืม
ปีหนึ่งแล้วค่ะ
อืม แม่
มาเจ๊ขาว
ย่อลูกก็มัก
เจ๊ขาวแล้วบ่ค่ะบ่บ่สำบายบ่
ปีนั้นแล้วกับ
แม่
แล้วก็บ่อยากแบะแล้วก็บ่อยาก
แม่ ย่อฟังแม่เด้อนี่ย่อฟังลูก
อืม
นิตาแซ่บบ่นิตา
อุ้ย
ฟ้านิตาคือใส่แจ่วหลายแท้
เป็นหัวใจ
อ่ากินโซ่เนี่ย
เดี๋ยว
มายั่วๆ
มาถอกสิตีนกันก็ได้
อ่านิตา
หมดเลยเอื่อยคอย ถอกสิตีนคอยหมดเลย
กินยั่วๆค่ะ เบิ่งทุกคนนี่คำยังไง
แห้งหนาวแห้งเย็นเนาะ
แสบขนาดเราทางนี้เนาะ
โอ้น่ะแซ่บมาเด้อ
อือหื อแซ่บหลายนะ
ใจ
ซีนลาดสถานใจ
อืม
ฮะ
อยู่เด้อยู่พี่
นี่ได้อยูทงไปจ้ะเขา
มีแต่บักพริก
บรรยากาศดีดีเดี๋ยวเราจะขออนุญาตกินก่อนเด้อพี่น้อง
ไม่ได้แล้วบ่นี่ย่อ
เจ๊ขาวกินแซ่บเนาะ
แล้วหิว
เดี๋ยวสิไปถ่ายเบิ่งกัน
ไปตามไป ไป
ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อน นี่บรรยากาศ
ตัวนี้งามอยู่ค่ะ
ดังไพ่หมอยัน
มีมาไป
คิดว่าหมอนั่น
หมอซ่า
หมออบบ่
บ่ได้อยากมีบ่อีหลีค่ะ
คิดว่าหมอทอม
บ่
ไป
บรรยากาศ เลิศ
บ่ได้อยากมีได้
แจ้ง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 โอ๊บแบบนี้แซ่บ
ต้มที่นี่
โอ้ยโอ๊บเนาะ
<laughs> สามันบกคุณนี่เปื่อยพอดี ป๊อด
ปิ้งปิ้งทุกคน
จะเสียบไหม ตัวนี้ปิ้งแบะนะพี่น้อง นี่ของเสียบใส่เกี่ยวผักทิ้งไข่
เปิดเพลงที่ว่า
บ้าน้อยบ่เอือบ
นั่งกันได้ปะนี่
บรรยากาศฝ่าวทายเจ้าหน้าสิเปิดเพลงสิบ่ได้ทาย
น่าจะไทยแล้วดอกไม่ค่อยเด้อ
ไผ <laughs> บ่แล้ว
ผมข่อยนะโอ้ยจะมันสัว
ตัวนี้สิเป็นแจวเพีย ยังกินแล้วบ่ฮะ
สบายดีปีใหม่เด้อเบิดสุขุสุคนเนาะ Happy New Year เบิดสุขุสุคนเด้อ อ่าปีเก่าผ่านไปกับปีใหม่
อวยพรในอยติเออ
เข้ามาก็ขอให้เบิดสุขุสุคนจงมีสุขภาพเข้มแข็งเนาะเดินทางไปไสมาไสก็ตลอดปลอดภัยทุกคนเนาะกินบ่ครับเด้อทุกคนเนาะดื่มไม่ขับนะฮะ ขอให้ทุกคนมีแต่สุขภาพร่างกายเข้มแข็งอืมหาเงินหาคำให้ได้
นะฮะ
ปีเก่าผ่านไปก็ให้มัน ทิ่มไปซะเนาะในใดมันบ่ดีโลก ให้หรือว่าเคาะเข็นเอ็นให้ว่าซั่นซะเนาะสองพันยี่สิบห้าแล้วก็ข้อยก็สิเปลี่ยนแปลงตัวเองคือกันข้อยก็ได้ อืม เอาตามนั้นแหละ
บ่ได้
เบี้ยวท่านเข้าปากเบี้ยวเข้าปากลายกว่านี้
ป้าเฮาสิบรรเลงมันนี่
มิวสิก
เปิดเพลงได้ครับ อุ้มลูกอุ้มเต้าก็มีเนาะ ตอนนี้เฮาก็กินอินแล้วนะพี่น้อง
แม่น
คลิปนี้เฮาก็สิ
จบเพียงเท่านี้เนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกด Super Thanks ให้แหน่เด้อแล้วก็อย่าลืม
ที่สำคัญเบิ่งโฆษณา
แม่นเนาะทุกคน
ฝากติดตาม
ช่อง
Happy New Year บ๊ายบา
แม่นแล้วก็ฝากช่องแม่น้องนิต้าด้วยเด้อบ๊ายบาย
ย นิตาจะกับอวยพรในที่ฝาก
ขอให้เอ็นหน่อย
บอ เอฟ ซี ขออวยพร
โอ้
เอฟ ซี เบิดทุกคนในนี่
ขอให้ทุกคนมีความสุขและมีชีวิตดีๆเด้อทุกคน
ให้นิตาอวยพร เย้มันเกิน
Happy New Year
บ๊ายบายทุกคน
นะทุกคนแบบคืออยู่ลั่น